กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน
สวรรค์ใหม่
เพราะว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องหนาดำแฮงตอนนี้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่าลุงเลยลูก
สบายดีปะลุงนะลูก แล้ว
โอ้โหโหโห
อันนั้น
พ่ออีหลาเห็ดยังก็ของใดนี่ ยกมากอกใส่อีเนยเลย เนาะ ฮะ
ไปใส่มาสอเบิ้ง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 สิเอาสวรรค์หน่อย เอาต้อยสวรรค์นี่ สวรรค์ใหม่นะ มันได้อยู่บ่อันหนึ่งเท่าหาพันกีบ ซื้อหันเหรียญ
เชื่อว่าสี่อันพอดี
สี่อันพอละ
เกิดตัวน้อยกว่าตัวนั้นก่อน ลงชื่อดอก สามสำคัญ ทำ
สร้าง
ทำจิตได้รวยรวยรวยดอกสวรรค์
สร้างกลับมาพีน
เอามาเลย
อยากเก็บไว้ ไปเจาะ
จำกัน
มดงาน
เนยก็ใหญ่ไว้เนาะ
ตึง
จำกัน
ตึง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  น้องเพิ่น
เสียมายังมันเละเลย
น้องเพิ่นเมื่อเช้านี่
ได้ยังมากินคน น้ำเย็นน้ำแดงบ่มีบ่วะ
กำลังทอดหมู
นี่เป็นบอละมาสวยๆนี่
มาสวยๆมาสวยๆกับหิ้วขาวเนาะ
ทอดหมู โอ้
อากาศมันร้อนเลยแล้ว
อ่ะหัน
อากาศมันร้อนว่า
หัน
ลืม
ซั่น
น้ำแดงน้ำแดงบ่ได้วะ
ซื้อน้ำเย็นมาซับลืม มาวีวีซะ
โอ้น้ำมันจนเบิด
น้ำก็เบิดบ่แล้วสิเขาเมื่อเอาน้ำมาให้
จะเทิงเทียงเลย
เป็นเทียงบ่ ขึ้นไปเอาหน่อยไหมโตน่ะผู้ชายน่ะ
พอใหญ่ไปใส่
นี่เด้น้ำกอกนี่ดิกินด้วยเหรอ ชื่อมันเสียเงินอย่าง
บอกว่าผู้ชาย
<laughs> พลังคนพลังคนผาเงินหาร้อยให้มันเรือมาเบิดซื้อว่าทุกอย่างให้มันเรือ
อัน เออ มา เฮาเฮาเฮามาเบิ่งนะ
เรือ
<laughs>
เพราะว่า
เรือเท่าไหร่ เอาพันพันหนึ่งไหน
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเนี่ยหาร้อย
เอา แสดงว่ามึงหลักเอาสินี่
อัน
พันหนึ่ง
ว่าว่าซื้ออันนั้นเด้อซื้ออันนี้เด้ออันนั้นเด้ออันนี้เด้อสุดท้ายให้มันเหลืออันพันหนึ่งเด้อเฮาก็งงอะไรวะสงสัยเงินเรามีแบ่งพันว่ะ
อืม มันเรือพันคือเก่า
ให้มันเหลือหาร้อยว่าซั่นซื้อนั่นซื้อนี่มันเหลือหาร้อย
เออ
มาเงินพันหนึ่ง
เอา เหลืออยู่แสน สิบห้าพันกีบแสนสิบเจ็ดพันกีบเอา เขาไปแลกห้าแลกเปลี่ยนให้เจ้าได้ เขาจึงได้ไปซื้อ ขออนุญาตมันได้หน่อย
เตรียมถังอยู่บ่เออเตรียมตุกอยู่บ่
โอ้ยเต็มจนเพื่อนมาเจอสะ
เฮ้ยได้จังไงมันเพื่อ
อัน น้ำมันรถจักรก็เต็มตุกเต็มตุกอันก้าวหัวเสือน่ะ
มันสิเตรียมถังกูอยู่บ่ล่ะบัดนี้
รู้สึกว่าอ้วนกว่าเก่าเลยเนาะเดือนนี้เนาะอ้วนแห้งเนาะเดือนนี้
เต็มหาแล้ว ยังสิบ่เต็ม
กูย่านมันบ่เต็มถังกูเด้
เศร้าคันแล้วบ่
เออ
เฮ้อ
เศร้าแล้ว
อัน
เขาให้ไปซักอีกก็บ่ไป
บอกว่าบอกว่าเก่าซะก่อนจังเอาเท่าน่ะเฮ็ดอยู่มื้อนั้นน่ะ
ให้เต็งไปเอาเท่าหายได้เนี่ย
ฮะ ไอ้ป้าอีกเลย
เอาเท้าให้งุ้มพ่อพ่อ
ป้า
งมหอยพ่อ
อาจารย์ละกูมั่งลงคือเก่าแล้วสินี่
<laughs>
<laughs> ขู่อีกสร้างเอ้ย
เห็นบ่มันหันบ่ได้กูก็สอบมาให้ได้อีก
เออเออสิไปเอาไห้ดอกสิงมหอยมาให้พ่อ
ไปงมอยู่ใส่เฮยหอยนะ
มาเออต้อยบักถั่วนะไปซื้อเท่าไรก็
เดี๋ยวบักทั่วพร้อม
นี่นะบักถั่วจะย่างไปซื้อผังเบิ่งน่ะ
จ่อยแห้งเด้อพ่อใหญ่เด้อ
จะเลี้ยงงัวเนาะ
พอโลดไฟพอนะ
พกก็มานำปาก
จะมาแต่ไซเดียวนี้นะ
ง่ายง่วง
จนตื่นเบิดพ่อใหญ่จ่อยแห้งอะไรป้า
ง่ายงัวยังจะบ่ได้จูงกินหญ้าบ่
มือจูงง่ายมาผมโทนครับ
อืม มาแลกกันจู้
บ่หายแล้วบัตรสักยา
เนี่ยว่านซื้อเนี่ยว่ามันชักยาอีก
ซักกันแหละ
สัญญาแล้วเขาบ่ได้เขียนเขาให้เอาใบมาเขียน
โอ
เอาไปตัวนี้ไปเขียน
อืม
เอ้ อดีแล้วมันจะ
โห
เก็บไว้ไปอัดแข็งไว้
จักหน่อยมันขวมเมืองถอกเมืองไทย
อืม
มาเขาใหญ่เขาก็
มันก็ขวมได้
รู้ว่า
คันซักสองเข็มน่ะขวมได้เบิด
บ่
เข็มเดียวน่ะขวมบ่ได้
อืม
อีพ่อก็ซองบ่แม่นบ่ อีแม่ก็ซอง เต็งก็ซอง
ได้บักเสื้ออีกเลยบ่
ซบซบแตกนะคือบ่เอาอันครีมยานวด ยังอีเนี่ยบัดมีปานอยู่น่ะผาเพอเวอร์ ต่อตอนหัว
เบา ต่อตอนหัวอีน้อยๆเบา
กินข้าวยังอีเนี่ยกินข้าวยัง ได้กินข้าวยัง ฮะ คือว่าขาค่ะ
เก็บเก็บไปหาเนี่ย
กินข้าวอยู่หน้าก็น้ำออกมาหน้า
พอจะไปเอา
คอกเป็ดคอกไก่ ยาวสำโรงเรียนอนุบาล <laughs> เฮ้ย อันปุกออกมาอีกทั้งหน้านี่เป็นโรงเรียนอนุบาลเลยนะนี่
เอาลง เอาลงไป เพื่อนเพื่อนขีดจัด มันลิ้นเนอะ รอดไป โอ้จะเอาอยู่ที่ดา
ป้ามาเคาะ
ไม่น่าสิเมื่อ หน้าเอาเขาอะ อีพ่อก็เอามาใส่กระตาเลยเอา อุ้ยเหม็นๆหนึ่งถึงค่ะ
กิ๊กเอามา
ตั้งขึ้นมือเออนั่นแหละถึงแล้วบอบอ
ต่อยังมาเข้ามาส่งต่อ
เออไปนั่นแหละถึงตัดเบื้องนึง ก็จะเห็นเส้นนะ
ต้องเอาวงกบมาใส่ เอาไม้มาใส่
ไปอยู่เบื้องนั้น
ซื้อลังกะซีอีกแล้วนี่เนาะลูก
เรียกคือตัดลง
ซื้อฮะ
อืม
โอ้กบก็มีเด้โอ้กบแม่น
เพราะอันสังกะสีนี่จัก จักแผ่น
นี่บ่
ว่าเขาบ่ใส่ข้าวนั่นจะแทกจะสิฮู้จัก เออตามห้อยตัวนั้น
แม่นบ่ตัดข้างนี่
ลังกะซีเก่าเด้อเฮือนน่ะนี่
แม่นบ่ข้างนี่
เม็ดสี่สิบอย่างกีฬาครับ
นี่
โอ้ยเขาบอกให้ซื้อแต่หน้านั่น
นึกบ่
มาได้ไหน
เออนั่นกีฬาต้องเก้าฟุตหรือสิบฟุต
ฮะ ลังกะซีน่ะ
นี่บ่
บอ
เดี๋ยวนี้
เขาใส่สียั่วเขาจะสิแทกมันจะสิฮู้จัก
มันจังสิได้เทิบลงเนาะ
เออมันจะฮู้จัก บักลุ่มหรือบักเทิงบักเทิงลงไปบ่ได้แม่นบ่บักพื้นแหละ
คิดคือไปหายน้ำเนี่ยค่ะพ่อใหญ่
บักพื้นบักพื้นเออทึกกันนั่นนี่
นี่แหละมึงเอานี่อัดไว้เอาไว้นี่เด้อ ได้เผื่อที่เป็นอ่างเขาปะ มันจะเลิก
ยามมันได้อย่างมาคนเดียว
คันบ่สามโมง
เสือ
เดี๋ยวมันมาเบิ่งให้คนโลด
อีเสือเอ่ยเฮ้ โน อีเนยสัวโน
ชุนเยี่ยวชุนเยี่ยว มานี่นอน
มันจือแม่มันได้สู่
นอนกันนอนนอนนอน
หาดหาดหาด หาด
เฮ้
เฮ้
น้ำ เอาจอ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
จิ้มจุ่มยำจุ่มยำ
อืม
จุ่มยำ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 
เอ้ยเอื่อยก็อย่าออกนอกกันนะเฮ้อ ฮึ อ่ะ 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 อ่ะอาย นี่ วะ อะทึม เอ้ยทึม หัวกล้าปากกองป่องอยู่เฮ้ย
นี่เราไปกินข้าวแล้วมันใหญ่มันใหญ่ป้อนไป
เฮ้ บ่ เฮ้
มามามา
ยังขาวตาดอกเลยร้อยร้อยเบิ่งเบิ่งยังขาวขาวน่ะเป่าออกหน่อยหน่อย ฝุ่นไพ่บ่
กีตา
หืม
กีตา
ขี้ฝุ่นไพ่
กีตา
ตอนนี้กำลัง อย่าดึงน้องกลับไปร้อย
อย่าดึงน้องมาทางไพ่ที่
กำลัง คั่วหมูพี่น้อง กำลังเหล่สินหมู
สบายดีพี่น้องเป็นมักหมูก่อน
บาย
โคตรจะขาวด้านกัน
อืม อาย บาย
ให้น้ำตาลน้ำตาลเบิดก่อน ได้น้ำตาลนี่นี่อยู่กับตายแม่อ้ำแม่
อุ้ย
น้ำตาล
เอ้ยอุ้ยคือเบะอันนี้เฮ้ บอ บอเสือ บอ
อืม
คาโน่นะ
รสดีอ่ะเด้ใส่รสดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย จุดินจุดิน จุดิน จุดินจุดินจุดิน
ตายเนาะ เอาไปเบิ้ลหิวไปเบิ้ลอ่ะ
ปลาเด็ก
น้ำตาลจะเอากันเลย
นะใส่คือบอกหีบถ่านไป สมัครทำลายเด้อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแหละ สมัครน้ำลายตัวเอง
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงตัวนี้เด้อ
ไปเห็ดคือเป็นไม่ได้ จับไปก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่น้องแก้มบุ๋มด้วยพี่น้อง
บายบายปะลุง
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งถือน้ำปลา มันก็ต้องน้ำปลาเอาเกลือน่ะ